ทำเพลงประจำรายการ Sing with Me ได้ไหม
อ่ะ
เพราะเลยอ่ะอาจิมาดิโกเดดาเด
แต่งหน้าร้องแต่เช้าเพราะว่าพี่ซีจะมา
คุณแม่แต่งเองเหรอครับ
แต่งเองค่ะรุ่นนี้เราต้องแต่งส่องกระจกแล้วไม่ตกกระใจนะ
ผมจะพยายามไปบอกภรรยาผมว่ารุ่นนี้ต้องแต่งแล้วเพราะหลังๆเนี่ยไม่ค่อยแล้วไอ้ป๊อกป๊อกป๊อกนี่คือที่เขาสวดมนต์ในวัดจีนปะ
เขาเรียกว่าเมทรอมสว่า
อ๋อเมกาทรอนของ
รถ
Transformer
ขอบคุณครับ
เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าน้องมันจะรำคาญ
ใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวสักวันคงได้พบกันสักวันเราคงได้เจอ
梦浓随心机，梦送你给你谁留声，不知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 不义งงกันดิงงกันดิคุณผู้ชมครับ <laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sing with Me ครับผมซี ศิวัฒน์นะฮะแต่ละท่านเนี่ยคงจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้แต่งตัวหล่อผิดปกติเพราะว่าวันนี้ผมจะมาหาน้องชายสุดหล่อผมคนหนึ่งคือเขาเนี่ยจะเป็นสายเนี้ยบสายสุภาพบุรุษน่ารักน้องโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ครับ สวัสดีครับ
ทีมงานเยอะสวัสดีครับ
สวัสดีครับโตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเกียรติมากไม่ได้เจอกันเลยเพิ่งเจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ไม่เจอกันนานใช่ ไม่เจอกัน
<laughs> พี่ตั้งใจแต่งหน้าแต่งตัวมาอย่างดี
ผมเพิ่งถามพี่ไงว่าพี่เอาแบบชิลหรือเอาแบบยังไงพี่บอกว่าเอาเต็มที่
ครับ พี่เอาเต็มที่เพราะว่าวันนี้พี่จะมาหาผู้หญิงท่านหนึ่ง
โอ
เป็น้ผู้หญิงในดวงใจที่ตามหามานานคุณแม่อยู่ไหมครับอยู่ครับจะมาหาคุณแม่ครับไม่ได้มาหาโตนะ
โห คุณแม่รอเลยคุณแม่บอกเฮ้ยพี่ซีมาเหรอคุณแม่อยากเจอ
เอาโอเคพี่ขออนุญาตละลาบล้วงไปบ้านน้องโตได้ไหมฮะ
เชิญเลยครับ ได้เลยครับมาครับเชิญครับ
เฮ้ยพวกเราไปบุกสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหบ้านสวยมากเลยอ่ะอันนี้คือโซน
ตอนที่สร้างเนี่ยเราทำให้เป็นเหมือนคอนโดครับพี่ก็คือเรามีพื้นที่ส่วนกลางเพราะว่าบ้านเราครอบครัวใหญ่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้พี่น้องแบบอยู่ด้วยกันไงก็เลยเราก็เลยทำเป็นคล้ายๆโรงแรมเลย
อ๋อ อ่าฮะ โตจะมีน้องชายคนหนึ่ง
น้องชายแล้วก็น้องสาวทุกคนอยู่ในวิงตัวเองก็คือเหมือนคอนโดครับตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลาง
อ๋อเป็นโซนทั้งหมดมีกี่ชั้นอ่ะ
มี4ครับ
มี4ชั้นซึ่งแต่ละคนก็อยู่ในแพนทรีของตัวเอง
ครับผม ก็คือใช่ครับพอชั้น2เนี่ยวิงซ้ายก็จะเป็นครอบครัวหนึ่งฝั่งนู้นก็อีกครอบครัวหนึ่งอย่างเงี้ยครับเดินเข้ามาก็จะเป็นคล้ายๆล็อบบี้
อ๋อ ครับอ๋อ พี่อยากเจอนางเอกของพี่แล้ว
น้องเพต้องโทรตามสิครับเนี่ยอยู่ในบ้านอุ้ยอ๋อนั่งรอ
อุ๊ย สังเกตดูดีๆครับความสวยและออร่ามันพุ่งมาเลยครับ
นั่งรอเลยเหรอ
สวัสดีครับแม่โอครับในที่สุดก็มีโอกาสได้เจอกันผมกอดคุณแม่ได้ไหมฮะขออนุญาตกอดตรงนี้แล้วกันนะครับ
เชิญเลย คุณแม่ชอบมาก
ชอบมากค่ะพี่ซี
ขอบคุณแม่ครับแม่ครับบ้านสวยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
บ้านสวยจริงๆเลยนี่คุณแม่โอนะครับเป็นคุณแม่ที่สวยที่สุดนะครับ
สวัสดีค่ะ แต่งหน้าร้องแต่เช้าเพราะว่าพี่ซีจะมาแต่งเองค่ะ
คุณแม่แต่งเองเหรอครับ โอ้โหคุณแม่
คุณแม่ทำแต่งหน้าผมเองทุกวันจริงๆถ้าเกิดพี่ซีไม่มาเนี่ยคุณแม่ก็จะลงมาสภาพนี้อยู่แล้วคือสภาพแบบเป๊ะ
อ๋อ
แล้วทำกับข้าว
ทุกวัน
ส่วนใหญ่เวลาผมเห็นคุณแม่โอก็จะเป็นลุคนี้เลย
รุ่นนี้เราต้องแต่งส่องกระจกแล้วไม่ตกกระใจนะ
ผมจะพยายามไปบอกภรรยาผมว่ารุ่นนี้ต้องแต่งแล้วเพราะหลังๆเนี่ยไม่ค่อยแล้วตั้งแต่พอมีสามีจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วฉันจะพังแค่ไหนก็ได้
ไม่ได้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 
ดูไว้คุณเอมี่กีปทุม เวลาคุณแม่ทำกับข้าวคือจะอยู่ที่
ในครัวค่ะ
ผมไปดูได้ไหมแม่
ได้ค่ะครัวไทยโลกกระเป๋าไม่รู้ครัวเพิ่งทำกับข้าว
ไปเลย มาเลยมาเลยมาเลยฮะแม่ฮะคือทุกคนก็จะมารวมตัวกันตรงนี้
ใช่ค่ะส่วนมากก็นั่งยืนทานกันอยู่แถวนี้ค่ะ
ใช่ไหม ไป ทำกับข้าวปะ
ผมตอบอย่างภูมิใจเลยว่าไม่ทำ ทำไม่เป็น
นี่คือครัวไทยแล้วนี่คือห้องเก็บของคนเขานึกว่าเป็นร้านโชห่วย
ทำไม่เป็น
โอ้โหแม่ฮะแม่เปิดร้านยังแบบยี่ปัวซาปัวเลยนะเนี่ยอ้าวว่าไงลูกใครจะเอาซอสเอาอะไรมีหมดเลยซอสฝาเขียวซอสอะไรได้หมดเลยนะ แต่ว่าคุณแม่ต้องทำกับข้าวอร่อยแน่ๆเลย
ใช่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
นั่นแน่
อร่อยอร่อย
นั่นแน่
ทำเอง
เมนูไหนที่อร่อยที่สุดที่คุณแม่ทำ
ผมว่าอร่อยทุกเมนูสิครับถามอย่างนี้ตอบไม่ได้หรอก
ไม่เอาที่ชอบที่สุด
สปาเกตตี้ซอสเนื้อครับ
อาหารฝรั่งเหรอคุณแม่ระหว่างอาหารฝรั่งอาหารไทยคุณแม่ชอบทำ
ใช่
แม่ทำอาหาร
อะไร
ทำได้หมด
ไทยแต่อาหารฝรั่งทำได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะมาก
สปาเกตตี้ซอสเนื้ออร่อยมากในไว้ผมทำแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ที่เพลงเอกเดี๋ยวผมเอาไปฝาก
โตทำเหรอ
ไม่ให้คุณแม่ทำแล้วใส่ตู้แบกให้
อ๋อโอ้ตกใจถ้าโตทำไม่เป็นไรไปฝึก
นะครับ ผมอะห้องเนี้ยเป็นห้องที่ผมเดินเข้าน้อยสุดแล้ว
คือตั้งแต่อยู่มา5 ปีเนี่ยเข้าห้องเนี้ยกี่ครั้ง
ไม่ค่อยครับก็เข้าตอนหิวครับเดินเข้ามาคือมีอะไรทานบ้างมีใครทำอะไรบ้างคือบางทีแม่ทำไว้แล้วเขาจะใส่จานกลางไว้ใช่ไหมบางทีน้องสาวหรือใครมาทำเขาก็จะใส่กลางวางเราหน้าที่ของเราคือเดินมาคือหาอย่างเดียวเลยว่ามีอะไรกินบ้างใครทำอะไร
ครับ แล้วจะไปกินกันตรงไหน
เราก็นี่ครับเดินมานี่เลย
อ๋อมาตรงนู้น
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ pantry แบบเป็น
ได้มาเจอกันเนาะตรงกลาง
คนมานั่งเจอกันอะไรเงี้ยว่ากันไป
ครับใครเป็นคนออกแบบบ้านหลังนี้ครับ
พี่ต้นครับที่เป็นสถาปนิกตอนสร้างหลังนี้คุณพ่อก็ช่วย
อ๋อพี่ต้น
เป็นสถาปนิกค่ะ
ออกแบบด้วย
ก็
คุณพ่อเป็นสถาปนิก
ชอบ สุดท้ายแล้วสถาปนิกนี่แหละตามสไตล์เรา
ใช่ ใช่ออกแบบตามที่เราอยู่แล้วใช้งานจริงไงคะ
ครับ มีที่ประจำไหมครับว่าใครมานั่งกินข้าวเนี่ยจะต้องนั่งกันตรงไหนอะไรยังไง
ใช่นี่ที่คุณพ่อนี่ที่คุณแม่
เป็นที่ประจำของคุณแม่
ค่ะ
ใช่ผมก็ไปเรื่อยครับตรงนี้บ้างแล้ว
น้องโต แล้วแต่
แล้วแต่ถ้ามาช้ามาไว
แต่ครับ
คุณแม่ครับวันนี้ผมจะบอกว่าผมตั้งใจแต่งตัวมาเพื่อคุณแม่เลยนะฮะปกติถ้าคุณแม่
นี่
ชิลกว่านี้
ดูรายการนะคือผมอ่ะไม่แต่งอะไรเลยสภาพผมจะเละมากเลย
โอ้ยแล้วยังไงก็หล่อนะ
คุณแม่ไม่ใช่คนแรกหรอกครับที่พูดแบบนี้
โอ้ยหล่อเนี่ยนี่ขนาดกินยาลดความหล่อแล้วใช่ไหม
คุณแม่อยากเห็นนะอยากเห็นลีลาเต้นฮะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อ้าว
เฮ้ยจริงๆ
ใจเย็น แม่ต้องเต้นด้วยนะ
พลิ้วจะเห็นเอว
ผมสร้างสีสันสร้างความสุขครับสร้างความสุขครับ
สนุกค่ะแม่ชอบ
โอเคดังนั้นขออนุญาตนะครับคุณแม่ครับขอบคุณคุณแม่
คร
เชิญ
นะครับน่ารักมากเลยโตพาทัวร์หน่อย
ับ ถ้าเกิดเป็นแฟนเพลงกันเอ็กเนี่ยถ้าคุณเป็นแฟนเพลงแบบแฟนพันธุ์แท้ของกันเอ็กคุณจะรู้ว่ากีตาร์ตัวนี้มันเป็นเอกลักษณ์และมันสำคัญยังไงเพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นกีตาร์ที่เขาเล่นประจำตัวนี้เลย
ทุกคอนเสิร์ตทุกอะไร
ใช่ครับ
ดูจากในรูปคือก็จะเห็นเป็นกีตาร์ของที่คุณพ่อจะเอาตัวนี้ขึ้นไปเล่นตลอด
ใช่ครับแล้วก็จะเป็น shape แบบ shape พิเศษที่เขาคุณพ่อก็ทำเองเหมือนกับกีตาร์ตัวนี้จริงๆมันทำมาเพื่อ original มารู้สึกทำสำหรับคนเล่นมือซ้ายมั้งเท่าที่ผมเข้าใจครับ
เล่นมือซ้ายหมายความว่าจะถืออย่างนี้แล้วก็เล่นมือซ้ายอย่างนี้
คืออย่างนี้ใช่แต่คุณพ่อแบบเสียงดีมากพอคุณพ่อซื้อมาได้เนี่ยคุณพ่อก็เลยต้องไปควานเพิ่มให้เป็นมือขวามันก็เลยกลายเป็นเขาควายเห็นไหมปกติมันจะแค่เว้าฝั่งเดียว
อ๋อ
แล้วก็เป็นตัวที่คุณพ่อแกรักมากก็เลยตั้งโชว์ไว้เนี่ยมีรูป
เก๋อะเท่ว่ะ ตัวไหนที่เป็นเปียโนตัวแรกของโตมีไหม
มีครับแต่มันอยู่ในห้องนอนอ๋อมันที่เราจะเล่นวันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยคือคอนเสิร์ต
อ๋อ โหอันนี้กี่ปีแล้วโต
น่าจะมี12 ปีแล้วครับตัวนี้
12 ปีพี่นะเป็นความใฝ่ฝันของคนผู้ชายคนหนึ่งเลยที่อยากจะเล่นเปียโนเป็นหรือว่าแต่เป็นคนนิ้วสั้นมากมือสั้นและเป็นคนเดียวในบ้านที่ไม่เคยเรียนดนตรีเลย
เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับนิ้วสั้น
อ๋อเหรอ
มันอยู่ที่กล้ามเนื้อต้องฝึกบ่อยๆ
อ๋อซึ่งไม่เกี่ยวกับนิ้วสั้นแล้วอย่างอื่นที่มันเอาสั้นๆในตามร่างกายนี่เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่ลีลาครับการเล่นครับ
คุณพ่อไม่ได้อยากให้โตเป็นนักดนตรี
คุณพ่ออยากให้มีดนตรีในชีวิตแต่คุณพ่อไม่ได้อยากให้เป็นศิลปินเชิญเลยครับ
หมายความว่าคือคุณพ่ออยากให้มีดนตรีในชีวิตแต่ว่าคุณพ่อไม่ได้อยากให้เป็นศิลปินแบบคุณพ่อ
ครับ ใช่ครับนี่คือโซน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
คือตอนแรกเราคิดว่าถ้าเราจะปล่อยชั้น4ให้มันเป็นแบบเป็นหลังคาดาดฟ้าเฉยไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็รู้สึกเสียดายก็เลยคิดว่าแบบอีกนิดนึงดีกว่าเติมให้มันเป็น rooftop garden ไปเลยคือตอนนี้ที่บ้านนะครับน้องๆแล้วก็ชอบปลูกต้นไม้กันครับปลูกกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับ
ดีซึ่งคุณก็มีส่วนขึ้นมาปลูกผักด้วย
ซึ่งไม่ได้เคยขึ้นมาเลย
<laughs> อ้าวแล้วมีห้องนั้นด้วย
มีห้องครับแต่ตอนแรกก็กะถามว่านี่ไงพี่เป็นห้องแบบดูดาว
เอ
มันดูดาวอะไรอ่ะตอนนี้ร้อนตายเลยเนี่ยนั่งดูเนี่ยไม่ไหวเลย
อตอนร้อนตับแลบเลยรู้นี่ว่าร้อนแล้วจะพาพี่ออกมาเดินทำไมเนี่ย
อันนี้ไงก็พี่อยากจะมาดูที่อันนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่อยากรู้ว่าน้องไบร์ทมาอยู่กับโตยัง
เนี่ย ยังครับกำลังจะมาอยู่ครับ
อ้าวแล้วอยู่กันตรงไหน
เรากำลังสร้างบ้านหลังใหม่ตรงนี้ไงครับเนี่ยครับเขากำลังเจาะเสาเข็มกันอยู่เนี่ย
ตรงไหนอ่ะ อ๋อตรงนี้ คือบ้านโตกับบ้านน้องไบร์ทต่อไปนะข้างหน้า
ได้เลยครับใช่ครับผมเราซื้อที่แล้วก็เริ่มก่อสร้างแล้วครับเราจะได้ทุบแล้วก็ต่อเติมออกไปเลยอีกไม่งั้นที่ไม่พอเพราะว่าห้องที่ผมอยู่ทุกวันนี้มันก็ดีไซน์มาเพื่อ
อ๋อ คนเดียว
คนเดียวไงครับที่ไม่พอของเราเลยต่อเติมอีก
อ๋อ นี่น่าจะอีกประมาณกี่ปีเสร็จ
ติดกันเลยปีหนึ่งครับ
อีกปีหนึ่งเสร็จเลยโอ้โหนี่คุณจริงจังนะเนี่ย
ปีหนึ่งครับก็ ใช่ครับ ทำอันเนี้ยพี่คุ้มมากเพราะว่าคนในบ้านแต่ละคนอ่ะใช้หมดตั้งแต่คุณพ่อ
อ๋อ
เล่นออกกำลังกายคุณพ่อแบบยกยังยกเวทอยู่น้องชายน้องสาวเล่นกันทุกคนก็จะมีเวลาของตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคุ้มมากที่ทำห้องนี้
ดี ดี
เนี่ยปีนนู่นปีนนี่กันนะครับ
แล้วคุณได้ปีนไหม
ปีนครับ
ปีนด้วยเหรอ
ปีนก็เนี่ยปีนจากนี่ไปนี่ไง
ไม่ใช่ปีนอันนี้นะหมายถึงว่าคุณเคยมีโอกาสได้ปีนบ้านน้องไบร์ทปีนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ว้า ว้า
ไม่แต่พี่อยากรู้ว่าวิถีของน้องไบร์ทอ่ะกับวิถีของโตก็จะต่างกันมากเลยนะคือน้องไบร์ทต้องรีบนอนโตก็ต้องอัดรายการโตถ่ายละครโตต้องไปเล่นคอนเสิร์ตน้องไบร์ทนี่ก็จะต้องเป็นนักข่าวแล้วกว่าจะนอนกว่าอะไรแล้วทำยังไงอ่ะคุยกันยังไงอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ ไบร์ทนอนทุ่มหนึ่งครับ
ฮะ
จริง
อันนี้คือจำวัดเหรอหรือว่าอะไรเนี่ย
ๆโน้ก็ไบร์ทตื่น 2:30 ไปทำงานครับ
โอ้โห
ไบร์ทต้องไปอ่านข่าวต้องไป
น้องไบร์ทมีชีวิตตอนกลางวันบ้างไหม
มีครับก็เราก็จะเจอกันมีแกปตรงเวลากลางวันที่ได้เจอกันนั่นแหละพี่เที่ยงบ่ายโมงจนถึง 5-6 โมง
เจอกันตั้งแต่เที่ยงจนถึงมีโอกาสถึง 5 โมงเย็น
5-6 โมงเย็นใช่แล้วเขาก็ต้องเตรียมตัวนอนแล้วครับ
โอ้โหเป็นอย่างนี้มี
เป็นอย่างนี้มา10 ปีแล้วครับ
จริงเหรอ
ก็โอเคเพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้โอเคเพราะว่าทุกคนก็เป็นคนตั้งใจทำงานทั้งคู่
อ๋อ
เมื่อไหร่ที่ถึงเวลาของทำงานตัวเองนี่คือค่อนข้างจะไม่แตะกันเลยคือเอาเลยเต็มที่เลยก็เวลาเขาถ้าผมมีงานห้องอัดอะไรเงี้ยผมก็พยายามไปตอนเย็นเพราะว่าเขาก็นอนแล้วผมก็ไปห้องอัดไปเตะบอลไปอะไรของผมไปอะไรครับ
อืม อืม แบบนี้ถือว่าก็พอถึงเวลาพอมาเจอกันมันจะยิ่งรักกันมากกว่าเดิมไหมเพราะด้วยความที่เรามีเวลาแค่นี้พี่กับเมียพี่นี่เจอกันตลอดเวลาเลยเจอกันตลอดเวลาบางทีมันรำคาญกันนะเอาจริงมันรำคาญจริง
ผมไม่เคยคิดนะก็ <laughs> จริงเหรอ
AR อะไรขัดกูตลอดเวลาพี่พูดอะไรด่าอยู่นั่นแหละ
มีคนเคยบอกว่าให้มี space ของตัวเอง
โตเป็นคนมีสเปซไหมโลกส่วนตัวไหม
ทั้งคู่อ่ะ มีครับผมก็จะชอบเวลาไปตรงเตะบอลอะไรเงี้ยอย่างสำหรับผมในการไปออกกำลังกายเนี่ยคือแบบสำคัญนะแต่ผมรู้สึกว่าการได้ไปเตะบอลกับเพื่อนมันคือเคลียร์คือผมไปถึงผมไม่ต้องคิดอะไรเลยผมก็เหมือนกลับไปวิ่งเล่นเหมือนอยู่มัธยมอ่ะเหมือนเด็กอ่ะอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม ตอนนี้คือโตเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งนักร้องศิลปินด้วย
ก็เอาจริงๆแล้วเมื่อก่อนนะผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะแบบทำอะไรขนาดนี้นะเมื่อก่อนนะผม
มันเอาเข้าวงการจริงจังใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนเล่นเปียโนอ่ะผมเริ่มมาจากห้องอัดอ่ะผมเริ่มมาจากการทำงานกับพี่บอยโกสิยพงษ์พี่บอยชวนไปทำงานห้องอัดก่อนก็คืออัดเปียโนอะไรดนตรีอย่างที่พี่เห็นเนี่ยทำมาก่อนเข้าวงการอีกแล้วในวันหนึ่งพอพี่บอยให้เข้าวงการให้ขึ้นคอนเสิร์ตอะเราก็เหมือนกับเข้าวงการมา
อืม อืม ครับ แบบไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยไม่ได้ปรับตัวอะไรด้วย
ใช่ไม่ได้ปรับตัวแล้วก็อยู่ดีวันหนึ่งพอมาออกรักเธอเรามันต้องยืนข้างหน้าปุ๊บเราก็เลยต้องฝึกหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการพูดให้มันเก่งขึ้นเพราะเมื่อก่อนอาจจะพูดน้อยคนนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อก่อนผมไม่พูดเมื่อก่อนผมคือเนิร์ดที่เล่นเปียโนอะเนิร์ดแล้วก็อยู่แต่ห้องอัดอะไรเงี้ยผมต้องฝึกที่จะแบบสัมภาษณ์คุย entertain อะไรมากขึ้นเราก็เป็นหน้าที่ที่เราก็ต้องฝึกไปด้วยแต่พอถึงทุกวันนี้ผมมีความสุขนะที่ได้ทำแบบเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นเล่นละครก็สนุกดีเป็นพิธีกรเนี่ยยิ่งรายการเพลงเนี่ยชอบยิ่งรายการเพลงเอกเนี่ยผมมีความสุขว่าผมรู้สึกว่าเราได้แบบเราได้ดูและให้กำลังใจคนได้มีโอกาสเป็นแรงผลักดันให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขากำลังจะแบบอยากให้เขาเกิดอยากเขาเก่งๆอะไรเงี้ยเราก็มีความสุขที่ได้ไปนั่งฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วการที่เรากล้าทำอะไรออกมานอกกรอบตัวเองมันดีนะพี่จริงๆเพราะว่าบางทีคนจะรู้สึกว่าโอ้ยทำไม่ได้หรอกไม่เอาฉันกลัวฉันอยู่ใน safe zone ตัวเองเนี่ยมันก็จะไม่ไปไหนมันก็จะวนๆอยู่แค่นี้แหละ
ใช่มันก็ไม่พัฒนาตัวเอง
ถูกพอเราได้กล้าออกมาแบบผมไปเล่นละครเวทีไปอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบได้ลองอะไรทำแปลกๆ
เวลาโตแบบแต่งเพลงอะไรนี่อยู่ตรงไหนกันนะ
เนี่ยพาไปดูห้องอัดนี่คือที่ที่อยู่บ่อยที่สุดแล้ว
นี่ อ๋อนี่คือเป็นห้องทำงานของโตเลย
ใช่นี่คือห้องอัดแบบ
โอ้ยอย่างเท่อะ
นี่คือ
โคตรเท่เลยอะ
ส่วนใหญ่ห้องเพลงทุกเพลงที่ทำหรือว่าอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาทำจากห้องนี้
ทำคนเดียวไหม
ส่วนใหญ่ทำคนเดียวแล้วก็เวลา arrange เวลาแต่งบางทีก็ทำคนเดียวบางทีก็แบบเชิญเพื่อนมาจะมาอัดหรือว่าจะมาให้ใครกดอัดให้ก็ที่นี่ครับนี่คือเดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปกันนี่
อุ้ย ดูเลยนะฮะว่ารูป 90% ของรูปที่อยู่บนฝาผนังคือน้องไบรท์นี่คุณพ่อต้องนะฮะน่าจะอยู่ข้างบน
ครับ ผมถ่ายเพราะว่าทุกคนมาเนี่ยจะมีวันที่เห็นไหม ตรงเนี้ยเราทำงานเช่นนี่จะคุณมาทำงานห้องอัดเราก็จะให้เขาลงวันที่ไว้แล้วก็เซ็น
อ๋อ วันที่19 เดือนอะไรเดือน2เดือน 3
เดือน 2 ปี 2020 ที่มาอัดเพลง
อ๋อเพลงล่าสุดเลย
น่ารักอะไรเบอร์นี้
น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้
มาทำงานกันที่นี่ก็จะมาถ่ายกันคุณแทนลิปตามาอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความทรงจำไงว่าแบบเราทำเพลงอะไรวันไหนเราจำได้ผมว่ารูปภาพมันมี
อ๋อ ความทรงจำเนาะ
ความทรงจำที่ดีไงว่าแบบมาทำวันไหนบ้างแล้วชอบเขียนวันที่ด้วยมันจะได้จำได้ฉันวันนี้ขออนุญาต
จะถ่ายพี่ใช่ไหม แล้ว
ต้องถ่ายเพื่อว่าแปะครับ 1 2
น่ารักอะไรเบอร์นี้คือทำไมไอเดียมันเกิดมาจากอะไรเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยเห็นโตเต้นพี่ก็พยายามที่จะให้โตเต้นในรายการแต่โตก็ไม่ยอมเต้นเท่าไหร่
อย่าทำอะไรสนุกสนุกครับไม่มีอะไร
แล้วโตก็ไปเต้นกับน้องๆ Inner Studio ด้วย โอ้โห
ใช่
ก็แล้วทำไมยังเต้นในเพลงนี้ได้เลย
มันเต้นเพราะมันมีคนอื่นเต้นแล้วก็เต้นตามๆเขาไป
เต้นกับน้องไบร์ทด้วยนะน่ารักไม่ออก
เต้นตามๆเขาไปก็นั่นแหละก็มีไบค์อะไรก็มาช่วยกันเต้นไปอะไรเงี้ยเต้นคนเดียวไม่เอาหรอกครับ นี่คือเวลาเราทำงานจริงๆก็จะเป็นตรงเนี้ยส่วนใหญ่เลยทุกๆอย่างก็จะเกิดขึ้นจากตรงนี้ arrange เวลาทำเพลงส่วนใหญ่กลางคืนน่ะก็จะอยู่คนเดียวทำที่นี่แหละเวลาไลฟ์ก็อยู่ไลฟ์จากที่นี่เลยครับ
ออนไลฟ์ด้วย
ไลฟ์ด้วยเวลาไลฟ์ก็จากนี่เลย
channel ของโตคือ
Channel ของโตก็คือไลฟ์อยู่ที่ Facebook โตศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง
โตศักดิ์สิทธิ์เลย
ขอมือเธอหน่อย
เยี่ยมมาก
ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
ใครขอเพลงมาก็จะเล่น
ร้องเพลงเลย
ร้องเพลงเลยเราไม่รู้จักเนื้อเราก็บรรเลงเอา
ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรพูดไปเรื่อย
เหมือนกับคลื่นวิทยุสมัยก่อน
ไลฟ์ทุกวันอะไรอ่ะ
ตอนนี้แบบเมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่ที่คิดว่าว่างแล้วก็สะดวกทำก็ทำครับ
เดี๋ยวก็คือเมื่อกี้บอกว่าจะทำเพลงรักใช่ไหมเราก็ดูอ่ะเพลงรักก็มีอยู่แล้วเอางี้ทำเพลงประจำรายการ Sing with Me ได้ไหม
เมื่อกี้คือคำว่า ballad เนี่ยอธิบายคำว่า ballad ก็คือเพลงช้าๆเช่นพวกแบบ
ครับ เพราะเลยอ่ะยัง
นี่อันนี้ผมจำไม่ได้นะผมเล่นอะไรไปก็คือรู้ว่าที่เล่นเอง
เอาอยู่ๆก็คือปล่อยไปเลย
ให้เล่นทีก็ไม่เหมือนละเมื่อกี้เล่นเลยนะ เนี่ยไม่เหมือนละ สมมติว่าวันนี้คิดว่าอยากจะร้องเพลงรักที่มันอบอุ่นหน่อยเราก็อาจจะทำเพื่อเป็น
โอ้โห
อะไรเงี้ย
นี่มันกลายเป็นเพลงเกาหลีไปเลยนะ
อันนี้คือสไตล์หนึ่ง
อาจิมาดิโกเดดาเด
สิ่งที่พี่ทำอยู่เนี่ยก็เรียกว่าก็คือการเขาเรียกว่า songwriting อย่างหนึ่งรู้ป่ะพี่คิดว่าการแต่งเพลงมันคือการแบบคนที่รู้ดนตรีแล้วก็มาถึงแล้วนั่งเขียนโน้ตอะไรจริงๆไม่ใช่จริงๆคนแต่งเพลงหลายๆคนเลยที่แต่งเพลงดีๆก็คือคนที่ร้องออกมาโดยที่เป็น feeling ล้วนๆโดยที่ไม่รู้ว่าร้องพี่ก็ไม่รู้ว่าร้องโน้ตอะไรใช่ไหมแต่เขาก็จะอยู่กับนักดนตรีแล้วเขาก็จะร้องตาม feeling ของเขาออกมาแล้วมันก็จะใช้ได้สมมติว่าเมื่อกี้ที่พี่ร้องอ่ะ
ซึ่งมันไม่ได้เป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้อะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรพี่ก็อัดไปก่อนไงแล้วพี่ก็เอาไปให้คนเขียนเนื้อเขียน
อาจูมากีมาอีโมเนเตอะไรเงี้ยเหรอ
ถูก ถูกถูกที่
จริงปะเนี่ยโตศักดิ์สิทธิ์นั่งอยู่ปุ๊บอาจูมานิโกอย่างงี้เหรอ
การแต่งเพลง มา ข้อดีของการที่พี่ร้องที่พี่ไม่คิดอะไรอ่ะมันดีเพราะว่ามันเป็น feeling สดบางทีเราจะติดกับเพราะว่าพอเป็นนักดนตรีพอเรารู้ว่าเราเล่นอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้องคิดในบล็อกนี้เพราะว่าเรารู้ว่าคอร์ดโครงสร้างคอร์ดเป็นไงแต่บางทีพี่ร้องโดย feel เนี่ยมันจะได้อะไรที่มันแบบใหม่
อ๋อเมื่อกี้นึกได้แล้วมันลืมไปแล้ว
รีบอัดโทรศัพท์ไว้
อ๋อคือถ้าคิดได้เดี๋ยวนั้นคือต้องรีบอัดเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่ถ้าเปิดในโทรศัพท์ตอนนี้ก็จะมีแบบเขาเรียกว่าเป็น voice note อะไรที่แบบเป็นเมโลดี้ที่เราคิดได้
พี่ก็มีที่ตอนนั้นเอ้ยกูร้องว่าอะไรแล้วนะอยากให้เธอรู้วันนี้มันยังไม่มีเนื้อนะ
ครับ ทำ เลยไหมอ่ะจริงๆอันนี้พี่แต่งเพลงอันนึงกลับบ้านได้เลยนะผมพูดจริงๆ
เฮ้ย
จริงๆเป็น
ถามจริง
two
ไอ้ป๊อกป๊อกป๊อกนี่คือที่เขาสวดมนต์ในวัดจีนป่ะ
มันคือเขาเรียกว่า metronome สมมติว่าเรา
อ๋อ เมกะทรอนของ Transformer
ขอบคุณครับ
เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะรำคาญ <laughs> ส่วนใหญ่โทจะใส่หัวตลอด
เนี่ย อยากให้เธอรู้
แต่ถ้าเป็น groove แบบที่โตทำแบบนี้นะ
ก็อันนี้ก็ต้องเป็นถึงตะตึ ตะตึตึตึว่าจือยากให้เธอ
ให้เธอรู้วันนี้ Just be with me on the night oh yeah อยากให้เธอรู
แป๊บนึงนะค้รับวิธีเราทำนะก็คือเราทำนี้ไปก่อนเราทำนี้เพื่อเราจะได้เขาเรียกว่าเรา
วันนี้
loop พอเรา loop ก่อนปุ๊บมันทำให้เรามีจังหวะตลอดละเราแจมแล้วครับ one two three four
อยากให้เธอรู้วันนี้ Swim with me from tonight. Oh yeah. อยากให้เธอรู้วันนี้ Swim with me in my life.
ตัวนี้คือตอน
Oh. ไม่รู้อะไรเนี่ยนึกไม่ออก
ย้อนอยากให้เธอรู้ baby
I'm
จบ
tonight.
นี่คือได้เพลงหนึ่ง
นี่คือมั่วเลยนะเนี่ยดูดิเห็นไหมพอเราอยู่กับโปรดิวเซอร์จริงๆอ่ะมันสามารถเสร็จได้แต่อยู่กับพวกมึงอ่ะไม่ได้อะไรเลย
นี่คนละเหมือนคนละเพลงนะ
คนละ mood กันเลย
กับพี่เปลี่ยนละเอาเปียโนออกแล้วก็ขึ้นเพลงเป็นอย่างนี้
เฮ้ยเท่อะ
นี่ดูเป็น Maroon 5ขึ้นนิดนึง
เออเท่เลยอ่ะเท่เลยอ่ะ
ใช่ ได้ทั้งออกทั้งซิงเกิลในช่อง AmyC Channel แล้วก็ได้เพลงประกอบรายการอีกโหแล้วก็มาวันนี้ถ่ายรายการได้คอนเทนต์มาบ้านแล้วก็ได้ขณะเดียวกันได้เพลงด้วย
ใช่ แล้วโตได้อะไรไหม
ไม่ได้ครับได้ทำเพื่อพี่ได้ทำเพื่อพี่
ตรงนี้คือ
นี่คือห้องอัดเมื่อกี้ห้องทำเพลงห้องเขาเรียกว่าเราเรียกว่าห้อง control
อ๋อ
อันนี้คือห้องอัดก็คือ
โตเล่นกีตาร์เป็นไหม
เป็นครับ
เล่นกีตาร์เป็นด้วยโชว์ได้ไหม โอ
เล่นพอแต่งเพลงได้เฉยไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นครับ
้ โอเคซึ่งจริงๆวันนี้ขอบคุณโตมากจริงๆพี่เนี่ยบอกเลยว่าจริงๆพี่เป็นแฟนคลับโตไม่ได้พี่คนเดียวเมียพี่ก็เป็นแฟนคลับโตด้วย
ขอบคุณครับ
วันนี้เนี่ยอยากมาด้วยแต่เขาติดรายการ
โอ้ยดีเลย
จริงๆเขาอยากมาด้วยจริงๆอันนี้พี่พูดจริงนะเขาอยากมาแต่ว่าพี่บอกว่าฉันจะไม่ให้เธอมา
ขอบคุณครับ
<laughs> วุ่นวายกับเขาวันนี้ขอโชว์แบบ
สบาย
ปั๊บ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 เอาเลยลิ้นลูด้อะไรอย่างนี้ได้ไหมโต
ว้าย โอ โอ้ย
<laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวไป featuring กันครับไป
เคยไหมบางทีที่เธอต้องการพูดอะไรออกไปเคยไหมบางทีคำพูดมันไม่ยอมตรงกันกับใจทั้งที่พยายามและไม่ว่าจะเตรียมตัวสักขนาดไหน เหมือนฉันเองที่กำลังเผชิญหน้าความเป็นจริงและถึงแม้ข้าง ได้พยายามพูดออกไปให้หมดทุกสิ่ง อย่างที่ตั้งใจ คุณสี่
แต่มัน
แต่มัน
ก็เหมือนเค
ก็เหมือนเคย
ย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไหร เมื่อตอนพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะเป็นอย่างนี้กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจฉันจะเป็นอย่างนี้จะ ตลอดไป แต่ว่ามัน
ว่ามัน
ก็เหมือนเคย
ก็เหมือนเคย
ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไหร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะเป็นอย่างนี้ กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะ ไม่ต้องกลัวว่าฉัน เปลี่ยน ฉันจะเป็นอย่างนี้จะ ตลอดไป
จะย้ำด้วยคำคำนี้ ว่า
รักเธอ เพี้ยนจ้ะ
ไม่ยอมรัก ใคร
โอ้ two three woo โอ้โห
ใครสักคนหนึ่ง รอใครสักคน ที่จะมาช่วยแบ่งดีร้าย คนที่รออยู่ยังไม่ได้พบกัน แต่ก็ยังไม่เคยเสียดาย
ยังสุขใจ
ยังสุขใจ
พร้อมจะรอ
พร้อมจะรอ
บอกกับใจอยู่แห่งใดใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาว
สักวันคงได้พบกัน สักวันเราคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอ และฉันนั้นมั่นใจ เชื่อในความรักต่อให้นานเท่าไหร่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
สักวันคงได้พบกัน สักวันก็คงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอ และฉันนั้นมั่นใจ เชื่อในความรักต่อให้นานเท่าไหร่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ไม่ว่าปลายทางจะอยู่แห่งไหนเดินต่อไป ใจต่างใจ พร้อมจะรอ คนที่มีหัวใจคล้ายกัน พร้อมจะรัก จนกว่าวันนั้น บอกตัวเองอยู่แห่งใดใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาว
สักวันคงได้พบกัน สักวันหนึ่งคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอ และฉันมั่นใจโอ้โห yeah.
ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สักวันคงได้พบกัน สักวันเราคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอ และฉันนั้นมั่นใจ เชื่อในความรักต่อให้ไกลเท่าไร ให้คำว่ารักนำทางเธอไปจากนี้
จากนี้
ให้คำว่ารักนำทางเธอไป
Sing with me.
มันคือแจมมันก็อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแจมมาได้โครงแล้วแล้วก็คือทำต่อคือผมไปทำแล้วก็เขียนเนื้อกันมาแล้วคิดว่าดีแล้วแล้วก็ทำดนตรีกันแล้วก็พี่ก็ลองเนี่ยคือสิ่งที่ทำเลยเนี่ยทำเป็น
ทำอะไรไหมล่ะ
featuring เป็นโตผิด featuring ซีก็ได้นี่ไงอ่ะ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะนี่พูดเล่นพูดจริงเนี่ย
วันนี้ อัดไว้ปะ
นี่พูดเล่นพูดจริงเนี่ยนี่เอาจริงนะ
ตายละ ตายละพูดไปแล้วด้วยแบบลั่นวาจาไปแล้วอัดไปนี่ก็เก่งนะนี่ก็กดอัดไม่ทันด้วยนะ
พูดแล้วนะ พูด
สวัสดีครับผมโต ศักดิ์สิทธิ์นะครับเตรียมพบกับผมนะครับในรายการ Sing with Me นะครับทาง AmyC Channel นะครับขอฝากผลงานด้วยครับฝากรายการเพลงเอกด้วยที่ทำกับพี่ซีนะครับแล้วก็ฝากโตไบรท์ Channel ไว้ด้วยนะครับไว้พบกันครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอน